สวัสดีครับวันนี้เกมบลีผมครับ Mister K วันนี้ครับ skill ครับ skill ในการโจมตีของทั้ง สาม ตัวละครนี้ครับได้มาแล้วครับ ซึ่ง ไปดูกันเลยครับ เริ่มจากแกรมมี่นะครับแกรมมี่นั้นเป็นสายตีระยะไกลนะครับ แล้วก็ skill หนึ่งนั้นจะเป็นการเรียกปืนกลออกมา skill สองจะเป็นการเรียกบล็อกน้ำครับ แล้วก็มีหินผสมด้วย และการตีธรรมดาครับจะเป็นการเรียกลาวาออกมานะครับ และส่วน skill สามครับจะเป็นการเรียกอุกกาบาตลงมาครับ ซึ่งมันโคตรเท่เลย เป็นตัวละครครับที่ผมคิดว่า skill การโจมตีเนี่ยดูสวยงามโคตรๆครับ และการตีธรรมดาก็สวยงามนะครับ เพราะมันคือการเรียกลาวาออกมานะครับ มีทั้งปืนกล ลาวา น้ำอ่าแล้วก็หิน แล้วก็อุกกาบาตโอ้โห โคตรสวยงามครับเป็นตัวละครที่ผมคิดว่า skill เนี่ยอลังการโคตรๆนะครับ สวยงามมาก ต่อไปครับคือเจ้าบอลโลนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างจะดู skill ไม่ค่อยสวยงามเท่ากับแกรมมี่นะครับ แล้วก็ ดูผมคิดว่าดูโมเดลมันแปลกๆอ่ะ <laughs> เป็นตัวละครสูงๆที่ถือปืนไรเฟิลเดินไปเดินมาเนี่ย แล้วก็ท่ากระโดดมันโคตรตลกเลยอะ คือ skill หนึ่งครับจะเป็นการยิงไรเฟิลออกไปด้านหน้า skill สองจะเป็นการยิงลงพื้น มี damage ด้านหน้า แล้วก็ skill สามจะโจมตีทางหน้าจอเนาะ และการตีธรรมดาครับ การตีธรรมดาผมคิดว่ามันดูสวยงามนะครับ เพราะมันเป็นการยิงปืนไรเฟิลเนี่ยเป็นเส้นๆเลยออกไปด้านหน้า ซึ่งมันน่าจะเป็นสายตีธรรมดา เอาตรงๆเลย คือถ้ามันเป็นสายตีธรรมดานะ ผมจะบอกเลยว่ามันดูเท่มากๆ เพราะมันคือการยิงไรเฟิลน่ะโคตรเท่เลย แต่มันได้เป็นสายตี skill และ skill มันดู ธรรมดา <laughs> ตรงๆเลย skill มันดูธรรมดาคือยิงปืนตู้ม ยิงปืนลงพื้น ยิงปืนทางหน้าจอ เอฟเฟกต์มันค่อนข้างจะไม่อลังการ แต่อาบีมันดีนะครับ ก็ บาโลครับ และก็สุดท้ายครับนานาโอจังครับนานาโอจังนั้นก็เป็นสายตีระยะไกลนะครับกาชานี้สายตีระยะไกลสามตัวนะครับแล้วก็ skill สองของแม่นางก็คือจะทำการ buff เกราะและก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับคือดีมากๆ buff ทั้งเกราะและ buff ทั้งพลังโจมตีนะครับ skill หนึ่งจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังออกไปด้านหน้า skill สองจะทำ damage รอบตัวส่วนสามจะทำ damage ทางหน้าจอนะครับก็ ดูสวยงามดีแหละดูสวยงามอลังการดีนะครับแล้วก็ skill สองนั้นค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเพราะมันทั้ง buff เกราะและ buff พลังโจมตีครับถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆครับ ส่วนการตีธรรมดานั้นการตีธรรมดาผมคิดว่าสวยงามนะครับเพราะมันเป็นการเหมือนคล้ายปล่อยสายฟ้าออกไปเลยสวยงามนะ skill สามตัวก็มีประมาณนี้ครับก็เป็น skill ที่บางตัวก็สวยงามมากๆเลยบางตัวอาจจะผิดหวังนิดนึงผมอะนะ ซึ่งในกาชาเนี้ยตัวละครที่ผมคิดว่าเก่งกาจที่สุดก็คือบาโลและในกาชานี้ตัวละครที่ skill ดูธรรมดาโคตรๆก็คือบาโล เป็นตัวละครที่เก่งแต่ skill อาจจะไม่สวยงามซึ่งก็เหมือนเดิมครับที่ผมพูดไปว่าถ้ามันเป็นสายตีธรรมดาจะดูดีกว่านี้แต่อ่ะก็ช่างมันเถอะ skill มันอาจจะไม่โดนใจผมแต่อาจจะโดนใจหลายคนก็ได้อันนี้คือผมอาจจะไม่ชอบอะนะ แต่เจ้าแกรมมี่เนี่ยโอ้โห skill ดูอลังการโคตรๆการตีธรรมดาก็สวยงามครับส่วน นานาโอจังนานาโอจังนั้น skill ก็ถือว่ากลางๆเนาะแต่ผมชอบ skill ไม้ตายกับ skill สามมากๆเลยไม้ตายกับสามดูสวยงามนะครับแล้วก็ skill สองนั้นถือว่ามีประโยชน์มากๆครับ buff ทั้งโจมตีและ buff ทั้งเกราะนะครับดีมากๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับในกระต้าคลิปนะสวัสดีครับ